วันนี้เราพามาดูลูกครึ่งลูกผสมนะครับสำหรับคันนี้ก่อนหน้านี้เราขาย CLA ก็ขายไปแล้ว GLC เราก็ขายไปแล้ว เป็นลูกครึ่งระหว่าง GLC และ CLA นะครับนี่มี GLA อีกคันหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูออปชันคร่าวๆกันหน่อยดีกว่า คันนี้ครับไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า bi-xenon นะครับ parking sensor หน้ามีมาให้ใช้งาน กล้องถอยก็มีมาให้ใช้งานนะครับแถมตัวแม็กนะครับได้เป็นแม็ก AMG Dynamic นะครับขนาด 19 นิ้วรัดมาพร้อมกับยาง P0 ของ Pirelli นั่นเองมาเข้ามาดูในตัวรถกันหน่อยพอเข้ามาในตัวรถนะครับคันนี้จะเป็นธีม all black นะเบาะจะเป็นเบาะหนังสลับกับผ้า nappa ตรงคอนโซลหน้าครับเขาจะตกแต่งมาด้วยสีโครเมียมพร้อมกับช่องแอร์ก็เป็นขอบโครเมียมจอกลางนะครับได้เป็นจอกลางขนาด 7 นิ้วนะครับขยับลงมาข้างล่างจะเจอกับแผงควบคุมเครื่องเสียงแผงควบคุมแอร์และแอร์ยังเป็นแอร์แยกซ้ายขวา2โซนมีที่วางแก้วมาให้ 3 ช่องนะครับมีที่เก็บของมาให้ใช้งานด้วยนะครับแถมช่องชาร์จ USB ด้วยนะและพวงมาลัยของคันนี้ครับจะเป็นแบบ multifunction มี paddle shift ให้ใช้งานเกียร์เป็นเกียร์คอ7 speed นะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิตอลแถมยังมีนี่มีซันรูฟให้ใช้งานกันด้วยนะครับคันนี้โอ้โหสวยสุดๆ และยังไม่พอนะครับไฟท้ายไฟถอยไฟเบรกไฟเลี้ยวเป็น LED ทั้งหมดแถมฝาท้ายของคันนี้ครับยังเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าด้วยนะที่สำคัญที่สุดอีกอย่างก็คือช่องเก็บของมันไม่ได้เล็กเหมือน CLA นะครับคันนี้ค่อนข้างจะกว้างมากๆม่านบังสายตามีมาให้ใช้งานเบาะหลังก็สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระนะครับ GLA คันนี้ครับผมให้ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท กับเลขไมล์เพียง 110,000 กิโลเมตรนะครับคันนี้ครับเป็นรถมือเดียวออกศูนย์เบนซ์สวนหลวงนะรถมือเดียวประวัติศูนย์ตลอดถ้าใครไม่อยากพลาดรถสวยราคาดีอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนคันนี้สวยมากๆรีบๆมารีบๆมาจอง